ประกาศ ประกาศ เสียงนี้บ่แม่นเสียงพยาบาล เสียงนี้คือเสียงคนหัวโตนะครับผม สวัสดีพี่น้อง วันออกพรรษานะครับผม ได้ภาพบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ถ้าผู้ใดบ่ได้กลับบ้านก็เบิ่งก็มีความสุข เพื่อบางคนสิได้คิดฮอดบ้าน ฮอดพ่อฮอดแม่ ฮอดผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเฮา มื้อนี้ 15 ค่ำเดือน 11 นะครับ ก็ให้พี่น้องไปตักบาตรเทโวโรหณะกันนะครับ ส่วนผู้ใดอยู่เมืองกรุงบ่ได้ไป ก็ไปหาสวดมนต์กันนะพี่น้อง สวัสดีวันออกพรรษา ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกท่านเด้อครับ สาธุ